ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเลข ปู่คมนะครับ FC ครับเลขปู่คมเลขเชือกนะฮะครับหลังจากที่เราทำพิธีกันไปแล้วนะครับงวดที่แล้วครั้งที่แล้วนะฮะได้990ได้69ได้9966แล้วก็00นะครับครับวันนี้เราจะมาย้ำ ตัวเลขของอาจารย์กันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวฟังชัดๆจากปากอาจารย์เลยดีกว่านะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของอาจารย์คมเชือกผูกคอนะครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ
ผมก็มาทำสามหางสี่หางไม่ใช่ ที่ว่าทำสามครั้งหมายถึงว่าทำสามทีก็คือว่ามันจะเห็นกันตัวเดิมไหมนี่นะ
โอ้ว่าทำ 3 ครั้ง
ทำถ้ามันเหมือนกันก็โอเคใช่
ครับเสียงไม่ค่อยได้ยินเลยครับอาจารย์ครับ
ได้ยินไหม
เดี๋ยวอาจารย์ขอดังๆหน่อยครับผม
ได้ยินไหมอ่ะ
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
บางคนว่าทำสามครั้งทำสามครั้งสามตัวไม่ใช่คือทำสามครั้งขึ้นมาถึงว่าทำมันจะเหมือนกันไหมนะ
ครับ
มันคือกันบ่เยอะเหมือนกันบ่นะ
โอ้
แต่ว่าทำมาแล้วมันก็มันเป็นเลขหก เลขหกหมดเลย
ครับ
เลขหก3 2มันก็เลขหก3 3มันก็เลขหก มันจะว่า096ตัวเดิมหรือเปล่าวะ66ตัวเดิมไหมเลยว่ากลับไปที่วันท้าย
อืม
มันมาบางตัวเดียวมันเหมือนเลข มันเหมือนที่ว่าเหมือนเลข เจ็ด เลขเจ็ดมันคนมันเลขสอง
ครับ
ที่มันบังก็เลยตีเลยว่า097 3ตัวท้าย
ก็คือฟันธงเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ฟันตรงว่า097
097
หางสุดท้ายเนี่ยคือ097
แล้วไอ้ที่
ล่าง 62
ล่าง62เอาแล้วที่เราทำกันรอบก่อนที่ได้990นี่ยังเอาอยู่ไหมครับ
เอา ก็สามตัว
9066ใช่ไหมครับ9066 69
ใช่ เพราะมันมีตัวมันมีเลขหกสองตัวนะก็คือทำให้แยกเอาเลย
แล้ว00ยังเอาอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ที่ว่า00หมายถึงว่าไม่แน่นะสมมติว่าคือว่าถ้าเรียกมันอั้นหมดเนี่ยมันอาจจะ00 0 1ก็ได้แบบนี้
โอ้
ถ้ามันไม่ใช่ซื้อเรื่องนะเขาว่าเผื่อพอเรียกเรื่องออกปุ๊บอั้นหมดเลย
ครับ ก็คือ
เรียกอาจารย์คมบอกอั้นหมดเลย
ถ้าเลขอาจารย์คมนี้อั้นเลย
ว่า อั้นปุ๊บมันอั้นแต่มีซื้อมัน00เนี่ย
อ๋อถ้าเกิดมันอั้นให้ซื้อ00กับ01ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่
โอ้ ก็มีที่มาของ00กับ01เนาะ
ใช่ใช่
ครับ
มันอั้นหมดเลยเลขกันเนี่ยไปนะ
ครับ
นี่อั้นหมดแล้วเนี่ยแถวเจ็ดนี่อั้นหมดแล้ว
โอ้
ไม่ซื้อเลยครับว่า
ครับ
เขากลัวเรียกเครียด
อ๋อกลัวเลขเชือก ทีนี้ FC รอครับอาจารย์ครับหลังจากที่3รอบที่อาจารย์ทำมาเนาะ ครับ3รอบก็คือว่าฟันธงเนี่ย เม็ดเดียวเนี่ยตัวไหนครับอาจารย์ครับ
097 790
097คือฟันธงเหรอครับ2ตัว
ล่าง 662
ฮะ ล่าง62 097ล่าง62ใช่ไหมครับผมที่ฟันธงครับ
ใช่6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ
6กับ9ตัวเดียวกัน
มันคนโทรมาเนี่ยเขาซื้อตัวเลขตามกันหลายเขาไปซื้อเลขเพื่อ6ของหัวลงเขาเลยซื้อแต่903นะมันออก6
โอ้
ก็เลยบอกให้รู้จัก
92ก็เป็น62อย่างนี้เหรอครับอาจารย์
แม่นแม่น
3
มันเรียกเทียนมันเรียกเทียนนั่นไม่ใช่เรียกแบบทูบเนาะเรียกเทียนแบบนี้แหละ
ครับ 3ตัวก็คือ0 0อะไรนะครับ
097
097อาจจะเป็น067อย่างนี้ใช่ไหมครับกลับหัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้เอา
ทีนี้ มันก็โทรไปบอกทางนู้นเขาเป็นญาติพี่น้องทางเมียเขาของโยมพรของเชือกเขาก็ว่า แต่ฟันเน้นปลาวันไหนเราจะถูกหวยที่2 งวดที่ผ่านมานะฟันเน้นปลา
ครับ
ทีนี้เขาซองมาให้ในซองผ้าป่าอย่างนั้นเพื่อซองออกตัวแดงครึ่งครึ่งนี่เพื่อนนะ
ซองอะไรอาจารย์
ซองผ้าป่า
ซองผ้าป่า
แต่ว่าเหมือนยายสังนี่เหมือนที่คนตายนี่แหละเอามาให้พี่น้องแกนั่นแหละ
ฝันใช่ไหมครับนี่
ใช่แค่เปิดออก เหมือนกันเลยเลข
ตัวไหนครับ
097 097
โอ้
แดงครึ่งครึ่งนี่เพื่อนนะ
ก็คือว่าเจ้าของที่เอาเชือกมาให้ปู่เนี่ย ฝันว่ามีคนเนี่ยเอาซองมาให้
ใช่ใช่เพราะว่าพี่น้องแกเป็นคนที่ยากจน
ครับ
คนที่ยากจนน่ะ
ครับ
จะเป็นหน้าที่เป็นที่เรียนขาย
ครับ
เกิดรับจ้างเขาทีนี้เขาเกิดไปเจอสักพันนี้ป่าเลยเงินน่ะ
โอ้ถ้าเกิด
ไอ้พันนี้เห็นปลาแล้วว่าเขาเอาฟองมาให้
ครับ
ทางมาให้แล้วก็มันทีนี้ก็เปิดซองออกสีแดงเลยนะ
097มันก็ตรงกับเลขเชือกที่อาจารย์ทำ097เหมือนกัน
ตรง
โอ้แต่ว่าก็ต้องกลับหัวเอาใช่ไหมครับเหมือน903นั่นแหละเนาะ โอ้ก็คือสรุปแล้วนะครับอาจารย์เนาะวันนี้เนาะ
ของแกเอาแกสองงวดแล้วนะแกถูกมานะสามงวดแล้วนะ
ครับผม 2งวดแล้ว
สามงวดน้องแกได้สามงวดแล้วนะ
3งวดแล้วเนาะ ครับ สรุปท้ายคลิปครับอาจารย์ครับสรุปท้ายคลิปคือให้ FC ได้ยินกันทั่วประเทศเลยเนาะตัวไหนครับผมสรุปขอสรุปอีกสักรอบนะครับอาจารย์ครับ
ตัวเดิมก็เอาตัวเดิมลงนั่นแหละ
097
มาตัวเดิมก็ตัวเดิมตัวเดิมก็เอาไว้นั่นแหละตัวเดิมคือเอาเหมือนเดิม
อ๋อไอ้ 990นี่ก็ยังเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ097แล้ว ก็อะไรนะครับ92
เออ92 6 6 6 2
62ขออภัยครับผม097กับ62นะครับ FC ครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ไม่ทำอย่างนั้นหมดแล้วมันทำแล้ว
ไม่มีเพิ่มแล้วนะครับผม
มันไม่เพิ่มไม่เพิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
ครับไม่มีเพิ่มนะนี่คือตัวฟันธงใช่ไหมครับ
ไม่เพิ่มแล้วมันเยอะ มันเยอะ
ครับอันนี้คือชุดฟันธงนะครับผม
ใครถูกก็มาเลยมาสามเข่ง
หมาก <laughs> คืออาจารย์ชอบเคี้ยวหมากนะครับเนาะ ครับเอาฟันธงให้นะครับผม097กับ62นะครับล่าง62นะครับกลับหัวด้วยใช่ไหมครับ
097แค่เน้น097 3ตัวตรง
ครับ
3ตัวตรงเลย
3ตัวตรงเลยนะครับเนาะ เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิคมนะครับผมสำหรับแนวทางเลขเชือกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ FC ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผมครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่คมนะครับ FC ครับ ตัวเลขก็คือ097กับ62นะครับหลังจาก เราได้ ติดตามเลขเชือกมาหลายหลายงวดแล้วก็เข้าเป็นประจำเลยนะครับ ชุดแรกที่เราถ่ายทำกันไปก็คือได้990นะครับ69นะครับ60กับ90นะครับผมส่วนวันนี้ได้ตัวล่าสุดมาก็คือ097กับ62นะครับ ส่วนชุดหนีอั้นก็มี00กับ01นะครับถ้าเกิดซื้อไม่ได้อาจารย์ว่าอย่างนี้นะครับเนาะ ครับยังไงชุดฟันธงมีมาแล้วนะครับ097กับ62นะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับผมของปู่คมนะครับ ชุดฟันธงเลยนะครับผมล่าสุดได้มาคือ097กับ62นะครับ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขเชือกผูกคอนะครับเนาะ ครับ ส่วน01กับ00นี่ถ้าเกิดชุดหนีอันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ